สวัสดีเช้าวันที่ 12 มีนาคม 2567 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อย มาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งวันนี้มีลงเล่นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นอัลนัสเซอร์เอาชนะอัลไอไปได้ 4-3 และรวมผล 2 นัดทั้ง 2 ทีมเสมอกันที่ 4-4 และเป็นทางอัลไอที่ยิงจุดโทษเอาชนะอัลนัสเซอร์ไปได้ 3-1 ทำให้เป็นทางอัลไอจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีก 1 คู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นทางเชลซีเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันครับ โดยทางนิวคาสเซิลยังคงรั้งอันดับ 10 ของตาราง โดยมี 40 คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นอาร์เซนอลที่มี 64 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 64 คะแนน และอันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 63 คะแนนครับ และมาดูครึ่งล่างของตารางกันครับ โดยเชลซียังคงรั้งอันดับ 11 และเก็บเพิ่มเป็น 39 คะแนน ส่วน 3 ทีมในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ 18 ลูตันทาวน์ 21 คะแนน อันดับ 19 เบอร์ลี่ 14 คะแนน และอันดับ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มี 14 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีก 1 คู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นลาซิโอแพ้คาบ้านให้กับอูดิเนเซ่ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งทางลาซิโอยังคงรั้งอันดับ 9 ของตารางเช่นเดิม โดยมี 40 คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นอินเตอร์มิลานมี 75 คะแนน อันดับ 2 เอซีมิลาน 59 คะแนน และอันดับ 3 ยูเวนตุสที่มี 58 คะแนนครับ และมาดูครึ่งล่างของตารางกันครับ โดยอูดิเนเซ่ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 13 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 27 คะแนน ส่วน 3 ทีมในโซนตกชั้นยังคงเป็นโฟรซิโนเน่อันดับ 18 มี 24 คะแนน อันดับ 19 ซาซูโอโล 23 คะแนน และอันดับ 20 ซาแลนิตาน่าที่มีเพียง 14 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันอีก 1 คู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นยูดีอัลเมเรียเสมอกับเซบีย่าไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ โดยจากผลเสมอของทั้ง 2 ทีม ทำให้เซบีย่าเก็บแต้มเพิ่มเป็น 28 คะแนนและยังคงรั้งอันดับ 14 ของตารางเช่นเดิม ส่วนอัลเมเรียยังคงรั้งบ๊วยของตารางโดยมีเพียง 10 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกสซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป1คู่ครับและผลเป็นกิลวิเซนเต้เสมอกับจีดีชาเวตไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลีกากันครับซึ่งจ่าฝูงเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่มี 62 คะแนน อันดับ 2 เบนฟิก้า 61 คะแนน และอันดับ 3 เป็น FC ปอร์โตที่มี 55 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันอีก1คู่ครับและผลเป็นกาเซียนเทปเปิดบ้านเอาชนะเบซิกตัสไปได้2-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับโดยอันดับ 1 เป็นกาลาตาซารายที่มี 78 คะแนน อันดับ 2 เฟเนบาเช่ 76 คะแนน อันดับ 3 แทรบซอนสปอร์ 49 คะแนน อันดับ 4 เบซิกตัส 46 คะแนน และอันดับ 5 เป็นคาซิบาซ่าที่มี 43 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกากันบ้างครับซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป1คู่และผลเป็นแรนเดอร์แพ้ FC มิดทิลแลนด์ไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเดนิสซูเปอร์ลีกากันครับโดยจ่าฝูงเป็นมิดทิลแลนด์ที่มี 45 คะแนน อันดับ 2 บรอนบี้ 44 คะแนน และอันดับ 3 FC โคเปนเฮเกนที่มี 42 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก1คู่ครับและผลการแข่งขันเป็นเลกาเนสบุกไปเอาชนะอมอเรบิต้าไปได้ด้วยสกอร์1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกกันครับโดยเลกาเนสยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปโดยมี 53 คะแนนจากการลงเล่น 30 นัดตามมาด้วยอันดับ 2 เอลเช่ที่มี 50 คะแนนและอันดับ 3 เป็นเอสปันยอลที่มี 49 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก1คู่และผลเป็นซามโดเรียเปิดบ้านเอาชนะอัสโคลีไปได้2-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับโดยจากการเก็บ3คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้ซามโดเรียขยับขึ้นมารั้งอันดับ 9 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนนส่วนจ่าฝูงยังเป็นปาม่าที่มี 62 คะแนน อันดับ 2 เครโมเนเซ่ 56 คะแนนและอันดับ 3 เป็นทางเวเนเซียที่มี 54 คะแนนครับ และมาปิดท้ายผลฟุตบอลของวันนี้กันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 6 คู่ครับคู่แรกเป็นเอดิโอเดนฮากเสมอกับดอเรสไป2-2 ต่อมาเป็นยอง PSV ไอโฮเฟนแพ้โกรนิงเกนไป2-3 เดอะกราฟสคับแพ้ยองอาแจกไป0-2 และเฮลมอนสปอร์ตเอาชนะยองอาแซดอักมาไปได้3-1 คู่ต่อมาเป็น FC เอมเมนแพ้ FC ออสไป0-1 และคู่สุดท้ายเป็น FC ไอโฮเฟนเอาชนะยองอูเทรคไปได้ด้วยสกอร์3-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นวิลเลมทเวที่มี 60 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 โรดา JC 55 คะแนน อันดับ 3 ADO เดนฮาก 55 คะแนน อันดับ 4 โกรนิงเกน 54 คะแนน และอันดับ 5 เป็นดอร์เรสที่มี 53 คะแนนครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงแข่งขันกันในค่ำคืนนี้กันครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กันอีก 2 คู่ครับ โดยในคู่แรกจะเป็นอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ปอร์โต ส่วนอีกคู่จะเป็นบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพบกับนาโปลี โดยทั้งสองคู่จะเริ่มแข่งขันพร้อมกันในเวลาตี 3ตรงครับ มาต่อที่โปรแกรมฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้มีโปรแกรมรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กันอีก 2 คู่ครับ โดยคู่แรกจะเริ่มเล่นเวลา 17 นาฬิกาตรง โดยจะเป็นอุนซานฮุนไดจะพบกับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ ส่วนอีกคู่จะเริ่มเล่นเวลาตี 2ตรง ซึ่งจะเป็นอัลอิติฮัดจะพบกับอัลฮิลาลครับ มาต่อที่โปรแกรมฟุตบอล DFB โพคาว ซึ่งคืนนี้จะมีลงเล่นรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันอีก 1 คู่ครับ โดยจะเป็นการพบกันของ FC ซาบรุกเคนจะพบกับบรุเซียมึนเช่นกลัดบัก ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันในเวลาตี 2:30 นาทีครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งคืนนี้จะมีเกมนัดตกค้างลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ ซึ่งจะเป็นเบอร์มิงแฮมซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเดิลสเบอร์ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 2:45 นาทีครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ